ຮັລໂຫຼ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ໝູນ້ອຍກໍຈະພາໄປທ່ຽວຫ້າງໃກ້ໆບ້ານເນາະ ຊື່ວ່າແຟຊັ່ນໄອແລນເນາະ. ແຕ່ກ່ອນອື່ນເບິດ ໝູນ້ອຍຕ້ອງໄປແວ່ຮັບເອື້ອຍຮັກກ່ອນ ຢູ່ໃກ້ໆແຖວໆນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ໝູນ້ອຍຈະນັ່ງແທັກຊີໄປ ບໍ່ມີຄົນຂັບລົດພາໄປແລ້ວເດີ້. ຖ້າເປັນຈັ່ງໃດ ດຽວຝາກໄປເບິ່ງນຳກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ຖ້າໃຜເຂົ້າມາເບິ່ງແລ້ວ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິดตาม ກົດກະດິ່ງໆໆໆໃຫ້ໝູນ້ອຍເດີ້. ດຽວຂໍໂຕໄປຮ້ອງລົດແທັກຊີກ່ອນ. ຕອນນີ້ໝູນ້ອຍກໍຂຶ້ນແທັກຊີເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເພື່ອຈະມຸ່ງໜ້າໄປຮັບເອື້ອຍຮັກກ່ອນເນາະ. ດຽວຖ້າຮອດ ດຽວໝູນ້ອຍຈະຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີ້. ຮັລໂຫຼ ຄົນເຕ້ຍ. <laughs> ຕອນນີ້ໝູນ້ອຍກໍຢູ່ໃນ H&M ແລ້ວເນາະ. ດຽວພາຊອບปิ้ง ນີ້ ອຸ້ຍ <laughs> ຊຸດຕະມຸຕະມິດີອະ. ເອື້ອຍເພິ່ນບອກໃຫ້ໝູນ້ອຍຊື້ຊຸດນີ້ວ່າຊັ້ນ. ເບິ່ງ ໃຜຊິໃສ່ໄດ້ວ່າໄປ. ນີ້ ໄດ້ສອງຊຸດແລ້ວ. ຮ້ານແລກໝູນ້ອຍກໍເສຍໄປ 700 ກວ່າບາດເນາະ. ດຽວໄປເບິ່ງຮ້ານຕໍ່ໄປວ່າຈະເສຍເທົ່າໃດອີກ.
สมมุติว่าเขาแต่งตัวแบบนี้ เจ้าคิดว่าน่าฮักบ่ คิดแบบนี้แหละ
วินเทจ
อ่ะอีหลีนี่ อยากลองใส่อยู่ แต่บ่กล้าใส่ปานใด
สวยว่ะ
ไหน
เนี่ย
ซื้อจ้ะ
นี่ก็สวย
คิดว่าหมูน้อยสิใส่คือบ่เดี๋ยวนี้ มันเป็นเสื้อเชิ้ตนะ แต่ใส่กับกางเกงขาสั้น ลองเปลี่ยนลุคเบิ่งบ่ แต่ก็เสื้อเป็นตาแพงอยู่นะ ราคาโคตรถูกเลยทุกคน โตละ 120 บาท
เหมือนเธอเลย
โอ้ย โตเขาใหญ่เอาแท้ว่ะ นี่ตะมุตะมิเอาแท้ว่ะ บ่ให้เบิดก็ค่อยว่ากันตามหลังเนาะ <laughs> ขาวสวย
ใช่ไหม
งามบ่เจ้าวะ งามคือเฮาบ่
โอ้
ใส่แล้วก็เป็นนางฟ้าปุ๊บ
โอ้
อันนี้ก็เป็นฮ้านที่สองเนาะที่เสียหาย คนนี้บอกว่าจั่งใด <laughs> เงินบ่เบิดบ่ฟ้าวกลับแม่นบ่
No.
โนอีหยัง งอแงขนาดนั้นใส่ให้หิวข้าวซื้องอแงเอาแท้ว่ะ คือได้หันใดคือได้หันใด สีเขียวอลังการ เขียวเหนียวซับ ที่เขาบอกว่าหนูใส่อะไรก็สวย ว่าซันไป ซื้อเลยซื้อเลย สีเขียวเหนียวซับ สุดสวยสุดสวย นี่หน้าซัมเมอร์กับเจ้าแล้วแบบ หน้าแบบว่าไปเที่ยวทะลงทะเลหน้าสงกรานต์เนาะ อุ้ยจะสู้เป็นหน้าหักเลย เขียวทะเลสั้นเซ็กซี่เบาๆ นี่ ฮุลาฮุลา ฮุลาฮุลาไปทะเล เบิ่งสุดโคตรเออวังอลังการเลย สวย อยากใส่ เจ้าว่าเขาใส่สูทนี้สิคือบ่ สูทนี้ ฮุลาฮุลา <laughs> ขี้เดียดดิเนาะ ย่างสายตูดไปสายตูดมานะ อุ้ยเจนสูทนี้สูทนี้สูทนี้เข้าตา แม่นงาม แล้วกับสูทนี้พร้อม เห็นบ่สูทนี้ สูทนี้สวย
ใส่ได้คือสูง
อยากได้
จัดเลยสินะ
อ่ะฮะ ใส่ไปยั่วข่อย ตอนนี้หมูน้อยกะกำลังย่างไปกินข้าวที่พรอมานาดต่อ <laughs> มันต้องย่างไปทางนี้พรอมานาดย่างไปทางนี้ <laughs> เพราะว่ามีเด็กน้อยงอแงอยากกินข้าวแฮงว่าซั่นเดี๋ยวไปหา เพราะว่าพรอมานาดจะเป็นห้างที่เชื่อมต่อกับแฟชั่นเนาะสำหรับใครที่อยากมานะหมูน้อยแนะนำมาเลยถ้าเป็นสายช๊อปปิ้งนะ เตรียมกระเป๋ามาแบบจุกๆเลยเด้อเพราะว่าเบิดหลายแน่นอน <laughs> ตอนนี้หมูน้อยก็อยู่ร้านอาหารเวียดนามเนาะชื่อว่า VTแหนมเนืองมีเด็กน้อยงอแงงอแงอยากกินข้าวละตอนนี้หมูน้อยก็สั่งอาหารไปแล้วจะสั่งก๋วยจั๊บญวนแล้วก็ส้มตำแล้วก็ปอเปี๊ยะทอดเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งนำกันเด้อว่าอาหารมาหน้าตาจะเป็นแบบใดตอนนี้อาหารหมูน้อยก็มาเป็นทีมฮอยเนาะก๋วยจั๊บญวนเรียกง่ายๆกะฮ้องง่ายๆก็คือว่าข้าวเปียกบ้านเฮานั่นเอง นี่เส้นจะเป็นประมาณนี้ สูตรหมอน้อยก็คือเก่าเนาะคันบ่ได้ปรุงนี่ก็คือบ่แซ่บพริกหลายๆตามสูตรเพิ่นอื้อหือน้ำตาลปรุงคือคนตุ้ยอ่ะเฮาก็เฮ็ดอันนั้นมากิน เอ้ยอิหยังวะช่วงนี้เฮ็ดอาหารคลีนกินบ่กินแป้งตอนค่ำอาหารแลง
ไปกินแป้งตอนค่ำ
<laughs>
และนี่แม่นหยัง
กินแต่ผักกับเนื้อกินแต่โปรตีน ว่าลองเฮ็ดแบบซั้นเบิ่งว่าสิลดได้จักมื้ออันแต่ว่าคันมากินแป้งอะมันบ่เข้าใจเลยถามว่าลดได้บ่ลดได้แหละแต่ว่า <laughs> ควบคุมปากตัวเองบ่ได้แซ่บขอบอกว่าแซ่บน้ำซุปโคตรนัวนัวนี่คำใหญ่ๆเลยเนาะต่อมาส้มตำเฮาตำไทยว่าซั้นทุกคลิปเลยเนาะส่วนหลายจะเห็นแต่หมูน้อยกินพวกตำบักหุ่งอิหยังนะเพราะว่าเป็นคนมักตำบักหุ่ง ส้มเปรี้ยวหวานนัว ได้เรื่อง กรอบ มีส่วนยังแซ่บๆ สำหรับใครที่อยากกินอาหารลาว อาหารเวียดนามนะ มันอยู่ติดกับแฟชั่น เพราะว่าถ้าเข้ามาแฟชั่นมันจะเชื่อมต่อกับพรอมานาด ย่างผ่านแฟชั่นมาได้ ชื่อว่า VT แหนมเนืองเนาะ เดี๋ยวหมูน้อยขอโตกินข้าวก่อนเด้อ ตอนนี้หมูน้อยก็ได้กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะ <laughs> เพิ่มพลังในการเดิน เพราะว่าเลือดนักสู้ในการช๊อปปิ้งเฮาต้องมาเนาะ เดี๋ยวหมูน้อยจะพาย่างเลาะเล่นอยู่แถวพรอมานาดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเฮาไปต่อแฟชั่นกันต่อเด้อ ตอนนี้หมูน้อยก็แวะซื้อกับข้าวเนาะ อยู่ที่ฮอปมาร์เก็ต เพื่อจะไปเฮ็ดแนวกินมื้ออื่น เพราะว่าเฮาย่างแล้ว เฮาใช้จ่ายเงินแล้ว เฮาต้องเป็นแม่บ้านที่ดีเนาะ ซื้อกับข้าวไปเฮ็ดแนวกินมื้ออื่นจ้า เมื่อหมูน้อยพลาดพลั้งไปซื้อ อิหยังวะ นี่ไง พลาดพลั้งไปเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละ ตอนนี้หมูน้อยก็ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ หลังจากที่แบบว่าไปล้มเหลวหม่องท็อปมาร์เก็ตเนาะ หิ้วเครื่องซื้อเครื่องหลายจนย่างบ่ไหว แล้วก็เลยบ่ได้ย่างต่อ แล้วก็กลับบ้าน หมูน้อยก็ขั้นตอนทุกอย่างก็คือตัดกลับบ้านอย่างเดียวเลยเนาะ สำหรับไผที่เข้ามาเบิ่งคลิปหมูน้อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งดิ่งดิ่งให้หมูน้อยนี่เด้อ สำหรับไผที่เข้ามาเบิ่งกดติดตามหมูน้อย หมูน้อยก็ขอบใจหลายๆ สำหรับ EP นี้หมูน้อยขอโตบ๊ายบายก่อน ตอนนี้เหื่อโซดแฮงแล้ว ต้องไปอาบน้ำล้างโตก่อน บ๊ายบาย